สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดรุ่น 312D นะครับCATERPILLAR 312D นะซึ่งแน่นอนเจ้าตัวรหัส 312 แบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นรถขุดที่มีขนาด 12 ตันนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวที่ลงท้ายด้วยรหัส D Dog แบบนี้ของเจ้าตัว CATERPILLAR นะครับเขาก็จะเป็นรถขุดที่มีเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ความเร็วตัวใหม่แล้วนะครับแน่นอนเครื่องยนต์ความเร็วแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่าเครื่องยนต์เล็กรุ่นเก่านั่นเองนะครับเป็นรถขุด12 ตันนะเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับเริ่มจากสภาพบุ้งกีกันก่อนเลยนะครับนี่นะตัวนี้นะครับก็บุ้งกีมาสวยนะเขาติดตัวกันสึกแบบนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะ กันสึกบุ้งกีด้านข้างนะครับก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะและก็ที่สำคัญก็จะมีตัวตะขอยกน้ำหนักแบบนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเผื่อหน้างานนะครับมีการยกน้ำหนักนะฮะยกของเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ boom arm นะครับก็มาสวยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับ นี่นะฮะหัวเก่งนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับช่วงเฟรมนะฮะช่วงลงช่วงล่างสวยนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดดูภายในกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยนะตัวนี้นะครับตามสไตล์รถขุดรุ่นใหม่นะครับ นี่นะ สวยนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่สวยงามดูง่ายแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปลองขับ test กันนิดนึงนะฮะปึ๊บ นี่ เดี๋ยวลอง test ปั๊มกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะกดตัวลอยนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับจังหวะการความหงายบุ้งกี่นะฮะยกบูมขึ้นลงนะครับสวิงซ้ายขวานะครับนะหรือว่าการกวักเข้าออกเนี่ยก็ทำได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลอง test ตัวเดินกันนิดนึงนะฮะเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับ บิดซ้ายบิดขวานะครับ ก็ถือว่าแรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับปั๊มตัวเดินก็แรงดีพร้อมใช้เลยนะฮะโอเคนี่นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของสภาพที่นั่งได้บนคนขับนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะในส่วนของแอร์เนี่ยก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นๆต่อนะครับ นี่นะ สภาพภายในสวยนะครับเดี๋ยวมาดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับ เห็นนะครับสภาพภายในสวยนะฮะแล้วก็ตามสไตล์รถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเขาก็จะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ตัวนี้มาให้นะครับเพื่อเวลาหลังเลิกใช้งานเนี่ยเราก็สามารถมาปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับกันแบตเตอรี่รั่วหลังการใช้งานนั่นเองนะครับเป็นการ save แบตเตอรี่ไปในตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดีมากๆนะตัวนี้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะตีตาโลโก้ CATERPILLAR แบบนี้เลยนะครับหล่อมากๆนะโอเคเดี๋ยวมาดูปั๊มไฮดรอลิกกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวลูกปั๊มเลยนะครับนี่นะฮะด้านข้างก็จะตีตา 312D แล้วก็มีโลโก้ CATERPILLAR เขียนแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ นี่นะด้านข้างก็จะมีช่องเก็บของตัวนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสายรถขุด CATERPILLAR นะนี่นะขึ้นมาด้านบนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูสภาพแพ control กันนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ ในส่วนของแพ control เนี่ยก็แห้งดีมากๆเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะมอเตอร์สวิงก็แห้งสวยดีหมดเลยนะครับ รอนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับตามปกติของเจ้าตัวรถขุด 12 ตันเลยนะฮะนี่นะครับเป็น4สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR C 4.2 นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับแห้งดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นและก็เงียบดีปกติหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนิดนึงนะฮะ นี่นะครับเครื่องสวยนะครับสภาพ body ภายนอกสวยหมดนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะหัวกงหัวเก๋งสวยนะด้านหลังโคนบูมก็สวยหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพ boom arm อีกฝั่งเนี่ยก็สวยเช่นกันนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับนี่นะฮะ สวยหมดเลยนะ นี่นะครับบุ้งกี่ด้านข้างตัวนี้ก็มีตัวกันสึกเช่นกันนะ โอเคเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุด CATERPILLAR นะครับ 312D คันนี้เนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับตอนใช้งานที่หน้าร้านนะครับกว้างๆนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้นะฮะก็มาสวยพร้อมใช้นะฮะเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีปกติหมดเลยนะครับสนนราคาที่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถขุด CATERPILLAR 312D คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ